สวัสดีครับนะครับวันนี้ นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องระบบการขายออนไลน์กันต่อนะครับในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะครับ จะเป็นเนื้อหาในส่วนของ เดี๋ยวดูสไลด์ตามไปด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครูลดรูปนิดหนึ่งนะครับ สักครู่ เล็กๆพอ นะครับ ในส่วนเนื้อหาวันนี้นะครับ มาเรียนรู้เรื่องของ บทที่2นะครับกระบวนการขายและรูปแบบการขายออนไลน์ นะ มาดูเนื้อหาเป็นยังไงนะครับกระบวนการขายและรูปแบบการขายออนไลน์นะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมก่อนเราเปิดร้านค้าออนไลน์นะครับก็คือปกติร้านค้าออนไลน์เราก็จะมีทั้ง ขายหน้าร้านและออนไลน์เนาะแต่วันนี้จะเป็นในส่วนของถ้าเราเตรียมจะเปิดร้านค้าออนไลน์ต้องมีอะไรบ้างสิ่งที่ต้องเตรียมหนึ่งสินค้านะครับสินค้าก็คือ อะไรก็คือ สิ่งที่เราที่จะนำไปขายนะครับ ในเว็บออนไลน์หรือในเพจออนไลน์หรือในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับที่เราจะขายต้องมีตัวสินค้าที่จะขายอะไรนั้น ก็แล้วแต่ ทุกคนแล้วแต่เราว่าจะเลือกขายแบบไหน แนะนำเทคนิคนะครับก็คือการขายอย่างเช่น จะขายอะไรดีจะขายดีต้องดูเทรนด์แต่ละ เทรนด์ของแต่ละสังคมนะครับเทรนด์แต่ละยุคว่าช่วงนี้ สินค้าประเภทไหนขายดี ที่สุดนะครับ อยากยกตัวอย่างเช่นช่วง สถานการณ์โควิดนะครับ หนึ่งคนชอบสั่งอาหารออนไลน์ ชอบกระเป๋ายกตัวอย่างนะครับ หรือเจลล้างมือแมสเงี้ย ก็ขายสินค้าตามยุคตามสมัยได้นะครับ ต่อไปข้อมูลร้านและข้อมูลสินค้าต้องมีนะครับ เราเปิดเพจเราเปิด เว็บขายออนไลน์เราต้องมีข้อมูลร้านค้าว่าต่อให้เรามีออนไลน์จริงๆก็ช่างแต่เราก็ต้องมีที่อยู่ ของเว็บไซต์ของเพจเราด้วยว่าที่อยู่ของเราจริงๆอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนนะครับ อยู่เมื่อวานอะไรอาคารเป็นยังไงเพื่อให้ลูกค้าเขาเห็น ตัวตนว่าเรามีสถานที่จริงมีอยู่จริงนะเพื่อความสร้างความเชื่อมั่นให้คนซื้อนะครับข้อมูลสินค้าเราก็ต้องมีนะครับ ข้อมูลเราต้องรู้หมดนะครับยกตัวอย่างเช่น เราขายเสื้อผ้าเราก็ต้องรู้ข้อมูลว่าเสื้อผ้าที่เรานำมาขายนั้น นะครับเป็นผ้าแบบไหนเป็นผ้าชนิดอะไรนะครับ ยืดได้ไหมนะครับ ผ้าแต่ละชนิดมันจะมีชนิดของผ้า แล้วตัวผ้าตัวเสื้อที่ตัดมาเนี่ย เป็นทรงอะไรแบบไหนเป็นลักษณะของแนววินเทจไหมแนว ลูกไม้ไหม ประมาณนี้นะครับต้องให้รู้จักข้อมูลสินค้าให้หมดนะครับ หรือถ้าใครไปขายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ ไอทีก็ต้องรู้ข้อมูลสินค้านะครับต้องรู้ข้อมูลสินค้ายกตัวอย่างถ้าเป็นขายคอมพิวเตอร์ก็ต้องรู้ถึงละเอียดสเปคคอมพิวเตอร์แบบไหนนะครับมี CPU เท่าไหร่ RAM เท่าไหร่ ฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่ หน่วยมีการ์ดจอไหมขนาดจอเท่าไหร่จอทำด้วย เทคโนโลยีอะไรนะครับสามารถสัมผัสได้ไหมทัชสกรีนได้ไหมนะสับแบบนี้ อันที่ 3 ต่อไปรูปภาพประกอบ นะครับเวลาเปิดเพจขายก็ต้องมีรูปภาพ นะครับทำรูปภาพให้ดูสวยงามให้ดูน่าดูนะครับถ่ายรูปให้สวยงามแล้วก็ลงเพจ ให้ลูกค้าเห็นแล้วมันดูสวยงามดูแล้วอยากซื้อนะครับอย่างเช่นทำอาหาร ขายอาหารเนี่ยเวลาเขาถ่ายรูปก็จะถ่ายแบบมุมสวยๆงามๆเนาะ ถ่ายแล้วก็แต่งให้สวยงามแล้วก็ถ่ายเนี่ยเป็นการดึงดูดให้ลูกค้า อยากที่จะซื้อนะครับเพราะฉะนั้นรูปภาพสำคัญเพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องเตรียม3หลัก นะครับ3ข้อเนี่ยสำคัญคือสินค้า ข้อมูลร้าน ข้อมูลสินค้าแล้วก็รูปภาพประกอบต่อไป การเริ่มต้นทำธุรกิจขายออนไลน์นะครับจะต้องเริ่มต้นอย่างไรนะครับหนึ่ง จะต้องศึกษาสินค้าที่จะขายให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากขายเขาขายแต่ไม่รู้ ถึงตัวสินค้าว่าเป็นยังไง เวลาลูกค้าถาม เวลาคนเขาถามเราจะได้ตอบเขาได้ เขาถามมา อะไรอย่างเช่นกระเป๋าเนี่ยทำมาจากหนังอะไรยกตัวอย่างหนังวัวหนังงูหนังจระเข้อย่างเงี้ย ลักษณะการเย็บ handmade หรือใช้เครื่องจักรเย็บ ประมาณนี้นะครับถ้าอุปกรณ์ไอทีก็ต้องรู้จัก ให้ลึกให้เข้าใจนะครับ ต่อไปศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ก็คือศึกษาเกี่ยวกับระบบเครือข่าย นะโซเชียล แพลตฟอร์มเทคโนโลยีต่างๆทั้ง LINE ทั้งเพจนะครับ TikTok เว็บไซต์ Google Ads Google โฆษณาเงี้ยศึกษาให้เข้าใจนะครับ การทำเพจแล้วยิงโฆษณาต้องเสียเงินแบบไหนอะไรยังไงศึกษาตรงนี้ด้วย ต่อไป เลือกระบบร้านค้าออนไลน์นะครับเลือกระบบก็คืออย่างเช่น เราจะเปิดเพจขายทาง Facebook ทางหรือไปเอาสินค้าไปแขวนไว้ใน Shopee Lazada หรือ ทำเว็บไซต์ขึ้นมาของตัวเองแล้วก็โปรโมทเว็บไซต์ หรือ อะไรอีก หรือไปดูแพลตฟอร์มอื่นเช่น LINE แพลตฟอร์ม TikTok ตัวเนี้ย ก็ไปศึกษาระบบพวกนี้ให้เยอะ ให้ดีให้เข้าใจนะครับ ทุกวันนี้ใน YouTube ในอะไรก็มีสอนนะครับเวลาทำโฆษณาใน TikTok ทำไงโฆษณาใน LINE ทำยังไงเปิดร้านค้าใน LINE ใน TikTok ทำยังไงในเพจทำยังไงนะครับ ต่อไปจัดแต่ง ร้านค้าออนไลน์ให้สวยงามนะครับทำเพจเอารูปปก ตกแต่งหน้าเพจทำหัวเพจนะครับ Line OA ก็มีรูป โปรไฟล์ของเพจมีของ Line มีของ TikTok เนี่ย ทำให้ดูน่าสนใจดูน่าเชื่อถือ จัดหมวดหมู่สินค้าต่อไป นะครับถ้าเราขายหลายๆอย่างนะครับถ้าเราทำเว็บไซต์ขายหลายๆอย่างแล้วก็คน มีการจัดหมวดหมู่สินค้าเหมือน Shopee Lazada ใช่ไหมหรือเว็บอื่น ต่างๆนะครับก็จะมีการจัดหมวดหมู่ว่า เสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าแฟชั่น นะครับเสื้อผ้าผู้ชายผู้หญิงอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการจัดหมวดหมู่ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่อง สำอางนะครับอุปกรณ์ ในครัวเรือนเนี่ยเป็นการจัดหมวดหมู่สินค้าเอาไว้ ในเว็บไซต์ของตัวเองเพื่อให้คนซื้อเขาสามารถค้นหาเจอเขาเลือกหมวดหมู่ได้นะครับถ้าเราไปทำวางสเปะสปะมั่วไปหมดเวลาเขาก็จะค้นหามันก็จะค้นหายากเพราะฉะนั้นจัดหมวดหมู่ให้เรียบร้อย ต่อไปก็ ทำการส่งเสริมการตลาดร้านค้าออนไลน์เนี่ยส่งเสริมการตลาดก็คือการโปรโมท เพจโปรโมทเว็บไซต์เราอาจจะโปรโมทไปแชร์ ขึ้น Facebook ให้เพื่อนเห็นให้เพื่อนรู้จักหรือแล้วเอาไป โปรโมทใน กลุ่ม Facebook ที่เป็นเกี่ยวกับสินค้าขายออนไลน์หรือว่ากลุ่มของแต่ละจังหวัดหรือเอาไป แชร์ ในเว็บทั่วๆไปที่เขาอนุญาตให้แชร์ได้หรือจะเป็นการยิงโฆษณาหรือเสียตังค์ให้ Facebook ให้ Google เขายิงโฆษณาให้เรานะครับนักเรียนสังเกตดูถ้าเราเรียน search ใน Google นะครับ ถ้า search ใน Google บางทีสินค้าเช่นครูต้องการจะซื้อ โน้ตบุ๊กยกตัวอย่างเนาะซื้อ iPad ครูจะ search ว่า iPad มันก็จะขึ้นมาเว็บไซต์ไหนที่โปรโมทดีมันก็จะขึ้นเว็บไซต์แรกๆถ้าเสียตังค์โปรโมทให้ Google Google เขาจะดึงเว็บไซต์ตัวนั้นให้มันโชว์ อันแรกๆนะครับอันต้นๆนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการขาย สินค้าออนไลน์การขายออนไลน์แบบที่มีสินค้าสำหรับส่งทันที เห็นไหมอันนี้ส่งทันทีคือข้อดีของการ ขายออนไลน์แบบมีสินค้าส่งทันทีก็คือว่า เราน่ะสั่งซื้อสินค้ามาไว้ที่บ้านเราแล้วหรือที่หน้าร้านเราแล้ว แล้วเราก็เปิดเพจขายจากนั้นก็มีคนลูกค้าสั่งปุ๊บเราก็สามารถส่งให้เขาได้ทันทีเลยนะครับอันนี้คือการขายแบบส่งทันทีก็คือ ข้อดีมันก็คือสามารถนำสินค้ามาถ่ายรูปเองได้ทุกมุมมอง ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้อย่างรวดเร็วสามารถแจ้งสภาพสินค้าให้ลูกค้าทราบได้ว่ามีตำหนิอะไรตรงไหนไหมเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า วิธีการขายสินค้าแบบส่งทันทีก็คือนำสินค้ามาเก็บเองมาสต็อกเองนะครับ แล้วถ้าสต็อกเองก็คือดีเราจะได้รู้จำนวนว่ามีสินค้าขายไปแล้วกี่ชิ้นเหลือกี่ชิ้น สภาพสินค้ามีตำหนิไหมแล้ว สามารถส่งลูกค้าได้ไหมนะครับอันนี้คือข้อดีของมัน ข้อดีข้อที่2ก็คือนะครับ ข้อเสียก็คือการขายออนไลน์แบบมีสินค้าเนี่ยสำหรับส่งทีผู้ขาย ผู้ขายออนไลน์เราเนี่ยจะต้องลงทุนซื้อสินค้ามาสต็อกเองมาเก็บไว้ เพื่อรอลูกค้าสั่งซื้อนะครับหากสินค้าซื้อมาเพื่อขอคำ สั่งซื้อขายจะไม่หมดจะทำให้ทุนจมพูดง่ายๆคือ ถ้าเราสต็อกสินค้าเอาไว้ถ้าขายไม่ได้ทุนเราก็จะจมอยู่ในตัวสินค้านะครับก็คือสต็อกมาซื้อมาบางตัวบางชิ้นขายไม่ได้ ก็ต้องเก็บไว้สต็อกไว้ ก็ดองทุนเราก็ดองตัวนั้นอันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ทำธุรกิจแบบคนที่มีทุน นะครับคนที่มีเงินทุนด้วยตัวเองนะครับ แล้วสามารถสั่งสินค้ามาเก็บไว้ได้ นะครับต่อไป การขายออนไลน์แบบ pre-order นะครับการขายแบบ pre-order หรือว่า เรียกง่ายๆคือไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องซื้อมาสต็อกนะครับก็คือเป็นการข้อดีของมันก็คือ การขายสินค้าแบบสั่งซื้อ ไม่ต้องซื้อสินค้าไว้ก่อนล่วงหน้า ไม่ต้องลงทุนค่าสินค้าก่อนนะครับจึงไม่ต้องห่วงเรื่องทุนจม ได้รับเงินมัดจำของลูกค้ามาก่อนไม่ต้องห่วงเรื่องลูกค้าเบี้ยวมากนักนี่ Pre-order นะครับก็คือเป็นการขายแบบไม่ต้องสต็อก เราเปิดเพจขายเรา เปิดเว็บไซต์ขายเนี่ย มีลูกค้าทักซื้อ เราค่อย เอาออเดอร์เนี่ยส่งไปให้ร้านค้าที่เรารับสินค้ามาขายเนี่ยให้เขาส่งให้ลูกค้า เขาจะส่งสินค้าไปให้ลูกค้า เราก็ ทำไมครับพอลูกค้าได้รับเงิน ลูกค้าก็จ่ายเงินให้เราเราก็โอนเงินไปให้ ร้านขายส่งที่ส่งให้เรานี่เราไม่ต้อง จมทุนนะครับ เราเหมือนลักษณะเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับติดต่อลูกค้าหาได้แล้วค่อยไปซื้อสินค้ามาขาย ติดต่อได้ค่อยซื้อขายคือไม่ต้อง มาเก็บไว้ใช้เองไม่ต้องเก็บมาเอาไว้เองนะครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เริ่มทำธุรกิจแล้วมีทุนน้อย นะครับทุนน้อยๆอย่างพวกเราเนี่ยหรือเราทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ ไม่ได้อาชีพหลักอาชีพเสริมแล้วก็ทำแบบนี้แหละคนส่วนมากที่ขายออนไลน์เขาจะทำเป็นแบบนี้นะครับเป็น pre-order นะครับไม่ต้องแพ็คเองไม่ต้องส่งเองเดี๋ยว บริษัทที่เรา รับสินค้ามาขายเขาจะจัดการส่งให้เรา เรามีหน้าที่ คุยกับลูกค้าขายได้ก็สั่งให้ส่งให้ลูกค้าไปแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เอากำไรกินกำไร ส่วนต่างไปนะครับข้อเสียของการแบบนี้นะครับ ข้อเสียของ pre-order คือยังไงครับ หากลูกค้าซื้อสินค้าแบบไม่มัดจำล่วงหน้ามีโอกาสลูกค้าที่จะเบี้ยวนัดได้ง่าย อันนี้กรณีแบบนี้คือคำว่ามัดจำล่วงหน้าก็คือเช่นทุกวันนี้ เวลาเราขายสินค้า นะครับเราก็จะ ลูกค้าก็จะให้เก็บปลายทางใช่ไหมเก็บเงินปลายทาง แบบนี้บางทีลูกค้าส่งไปแล้วลูกค้าไม่รับสินค้าก็มีนะครับ ส่งไปแล้วไม่รับเบี้ยวนู่นเบี้ยวนี่นะครับไม่จ่ายบอกว่าไม่มีเงินบ้างอะไรบ้างตัวนี้ เราก็ต้อง ยอมเสียค่าส่งไปนะครับสินค้าก็กลับตีกลับ มาที่บริษัทคืนนะครับเขาก็จะไม่ได้เอา ค่าสินค้าแต่เราก็เสียค่าขนส่งไปก็เป็นยอมเสี่ยงไปแต่ส่วนน้อยนะครับที่ลูกค้าจะไม่ค่อยรับเพราะว่าทำไมเพราะว่า พวกขนส่งอย่างเช่นแฟลชเคอรี่เนี่ยเขาจะพยายามติดต่อลูกค้าให้รับให้ได้เพราะเขาก็มีส่วน ที่จะ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์เหมือนกันพวกบริษัทขนส่งถ้าส่งไม่สำเร็จนะครับเขาก็จะพยายามติดต่อลูกค้าจนส่งได้นะครับ นะ ข้อเสียอันต่อไปคือไม่สามารถระบุวันที่สินค้า มาถึงได้แน่นอนนะครับหรืออาจ หาสินค้าให้ลูกค้าไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็น pre-order บางที ตอนเราขายปุ๊บลูกค้าตกลงซื้อแต่พอเราไปถาม บริษัทที่เขาขายส่งให้เรา หมด สินค้าหมด ตอนนี้เราก็ต้องกลับไปแจ้งลูกค้าใหม่ว่าเฮ้ย ลูกค้าคะ สินค้าที่ลูกค้าสั่งหมดแล้วค่ะทีนี้มันก็จะเสียใช่ไหมตอนแรกเราบอกว่ามีสุดท้ายบอกว่าหมดนะครับอันนี้ก็คือมันไม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะขายต้องเช็คสต็อกกับร้านขายส่งให้ดีว่า สินค้ามีครบจริงไหม มีสีนี้ไหมอะไรแบบนี้ไหมนะ ต่อไปสินค้าที่ส่งไม่อาจ สินค้าที่ส่งมาอาจไม่เหมือนกับที่สั่งซื้อไว้นี่บางที คือเรา pre-order เนาะเราไม่แน่ใจว่า บริษัทขนส่งไปเนี่ยส่งของดีของมีตำหนิไปหรือเปล่าเนี่ยเพราะเราไม่ได้เห็นของจริงแต่เราเป็นตัวแทนขาย นะครับ ไม่สามารถระบุสภาพสินค้าที่สั่งซื้อจากเว็บไซต์อื่นหรือสั่งซื้อจากต่างประเทศได้นะครับ เราไม่สามารถระบุสภาพว่ามันเป็นยังไง อย่างเช่นเสื้อผ้าเนี่ยลูกค้าก็บอกว่า เช็คดูให้ด้วยนะคะว่ามันมีตำหนิไหมเสื้อผ้ามีตำหนิหรือเปล่า เราก็ไม่ได้เห็นสินค้ามันมีตำหนิจริงไหมเนาะเขาก็จะส่งไปให้บางทีก็ เสื้อผ้าสีไม่ตรงบ้าง ด่างบ้างก็มีนะครับ มีตะเข็บขาดก็มีแบบเนี้ยนะครับ ต่อไป กระบวนการขายนะครับ นี่คือกระบวนการเดี๋ยวผมจะซูมนิดหนึ่งนะครับ กระบวนการขายออนไลน์นะครับกระบวนการก็คือเป็นการซื้อนี่แหละนะครับมีหลักการซื้อยังไงขายยังไงจนไปถึงมือลูกค้านะครับ ก็หนึ่งนะครับ ก็จะมีอะไรครับ ผู้ซื้อลูกค้าผู้สนใจเนี่ยอย่างพวกเราถ้าเราเป็นคนซื้อ เราสนใจลูกค้า บางทีครูก็จะไป search ใน Google search ใน Facebook นะครับบ้าง ดูใน Shopee Lazada บ้างนะครับเข้าไปอยากได้อะไรก็ไป search หาหรือดูในเพจที่มันเด้งมาก็ได้ คุณจะ search หาข้อมูลนะครับว่าใครสนใจ นะว่าใครสนใจว่าเราจะสนใจซื้ออะไรพอซื้อเสร็จเราตกลงซื้อขาย นะครับก็จะติดต่อไปยังผู้ขาย นะครับ ว่าทักไปถามผู้ขายว่ามีไหมสินค้าแบบนี้ราคาเท่าไหร่รายละเอียดอะไรแบบไหนอย่างไร ถ้าเราตกลงซื้อนะครับ ผู้ขายก็จะรับออเดอร์เราไปนะครับพอรับออเดอร์เสร็จแล้วก็จะเข้ากระบวนการอะไรครับเขาว่า drop ship drop ship ก็คือผ่านกระบวนการ ขนส่ง นะครับซื้อลูกค้าซื้อเสร็จแล้วเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จัดการส่งให้ลูกค้าผ่าน ระบบ supply chain นะครับผ่านกระบวนการขนส่งก็จะไปถึงมือลูกค้า พอถึงมือลูกค้าเสร็จแล้วนะครับถ้าเป็นลูกค้าประเภท COD ก็คือเก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางก็คือ ลูกค้าได้รับเงินปุ๊บลูกค้าได้รับของปั๊บ อย่างเช่น Flash Kerry เก็บเงินลูกค้ามาปุ๊บเขาก็จะเข้ากระบวนการของบริษัท ขนส่งบริษัท Flash Kerry อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง เขาก็ทำเอาเงินตัวเนี้ยค่อยมา จ่ายให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นกระบวนการเป็นแบบนั้น ลูกค้า หาข้อมูลในเว็บไซต์ในโซเชียลจากนั้นตกลงซื้อขายกับผู้ขาย ผู้ขายก็จะเก็บข้อมูลนะครับ แล้วจากนั้นก็ส่งสินค้ากลับไปหา ผู้ซื้อนะผู้ซื้อก็จะจ่ายเงิน เสร็จแล้วระบบเงินก็จะเข้าไปอยู่ใน ระบบบัญชีเราหรือถ้าเป็นกรณีเราขายแบบไม่ได้เก็บเงินปลายทางก็คือ ให้ลูกค้าโอนสินค้ามาก่อนโอนเงินมาก่อน ลูกค้าโอนเงินมาเสร็จแล้วเราก็ค่อยจัดส่งสินค้าไปให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง นี่คือกระบวนการขายออนไลน์มีทั้งสองแบบต่อไปนี่คือแบบฝึกหัดนะครับที่ให้ทำนะครับที่ให้นักเรียนทำแต่ว่า บางคนที่ยังไม่ได้ทำก็ทำส่งด้วยนะครับ ก็ให้นักเรียน อธิบายนะครับบอกว่าข้อ 1 ให้นักเรียนบอกข้อดีและข้อเสียทั้ง2วิธี นะครับการขายสินค้าแบบออนไลน์อันนี้ครูอธิบายมาแล้วใช่ไหมในชีตก็มีนะ2ให้นักเรียนอธิบายกระบวนการขายออนไลน์พอเข้าใจนักเรียนจะอธิบายแบบตามที่นักเรียนเข้าใจก็ได้อย่างเช่น ผู้ซื้อค้นหาข้อมูลสินค้าในการซื้อติดต่อกับผู้ขายสอบถามรายละเอียด แล้วก็ตกลงซื้อผู้ขายก็ส่งสินค้า ผ่าน ระบบขนส่งมาให้ ผู้ซื้อจ่ายเงินนะครับอันนี้คือ ลักษณะของกระบวนการลองอธิบายพอเข้าใจนะครับ อันนี้คือในส่วนของหน่วยที่2หรือว่าบทที่2นะครับ ง่ายๆก็ในสไลด์ที่คุณครูส่งให้ดูก็ให้เรียนดูเพิ่มเติมประกอบกับวิดีโอ วิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ให้เรียน ดูและตั้งใจนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว สัปดาห์หน้านะครับ ก็จะเป็นหน่วยอื่นหน่วยถัดไปนะครับสวัสดีครับนักเรียน